มารีวิวให้เบิ่งนะคะ ทุกคนนี่ที่แม่อัง บอกว่า ปลูกมะละกอนะคะ ตอนปลูกมะละกอเนาะให้ปลูกนอนนะคะ นี่พอเราปลูกนอนปลูกเอนนะคะ เวลาเขาขึ้น ลำต้นมาเขาก็สิโค้งหาโค้งตั้งตัวขึ้นมาคือเก่านะคะ มันเฮ็ดให้มะละกอต้นเตี้ยนะคะ นี่เห็นบ่ออกดอกออกผลแล้วนะคะมะละกอต้นนี้ปลูกวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 เนาะกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา5 เดือนนี่นะคะ ประมาณ5 เดือนนะคะ ก็โอเคอยู่มือใหม่หัดปลูกคือกันจ้ะแต่ว่าทุกอย่างกะ ทดสอบทดลองไปเรียนรู้กันไปนะคะ เกษตรคือการลงมือทำค่ะบ่ว่าเฮาสิไปเบิ่งอีหยังมาหลาย ๆ อย่างก็ตาม นะคะเฮาต้องลงมือทำเพราะว่าปัจจัยมันหลายอย่าง ดินสภาพดิน สภาพอากาศ แต่ละพื้นที่บ่เท่ากันบ่ซ้ำกันธาตุอาหารในดินบ่ซ้ำกัน การดูแลการใส่ปุ๋ยมันจึงต้องต่างกันนะคะ นี่ก็ลองเบิ่งค่ะ ปรับเปลี่ยนตามวิถีของตนนะคะ